อ่ะก็ เดี๋ยวมาสวดมนต์กันช่วงท้ายนะครับเราจะมีการสวดอิติปิโสด้วยกันแล้วก็ จะมีเทคโนโลยีทางเสียงมาช่วยให้โฟกัสกับการสวดได้นะฮะต้องใช้หูฟังนะครับ L เข้าหูซ้าย R เข้าหูขวาให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ เราจะมาสวดถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชาร่วมกัน อย่างนี้ทุกครั้งนะก่อนจบ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ จบไปนะครับสำหรับรายการปฏิบัติธรรมที่บ้าน หัวข้อที่ว่าคิดแล้วหายทุกข์เนี่ยมีค่าเท่ากับสติคือเกิดสติขึ้นมานั่นแหละนะคิดยังไงให้มีความสุขคิดยังไงให้หายทุกข์นะอันนั้นคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณนะเข้าใจพื้นฐานของการเจริญสติได้แบบที่ไม่ยากนักนะโอเคก็สำหรับคืนนี้นะครับขอลาไปเพียงเท่านี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับ